ปัญหายอดนิยมที่ลูกค้ามักไม่เข้าใจพอทำเสร็จแล้วก็มาบ่นอีกว่าเฮ้ยสีไม่ตรงทำสีเท่าที่จำเป็นเรื่องของกันชนห่างเป็นเรื่องธรรมชาติไม่ใช่รอยนิดรอยหน่อยสะเก็ดหินนิดหน่อยท่านก็เก็บเพราะว่ายิ่งเก็บมากยิ่งถอดมากสะเก็ดหินที่กระจกเนี่ยก็จะมี2แบบเนี่ยจะเกิดอาการที่เรียกว่าลมยางรั่วซึมจากเรื่องของกระจกเรื่องของสะเก็ดหินเปลี่ยนเมื่อจำเป็นเท่านั้นคัมภีร์รถมือสองภาคสนามในวันนี้เราอยากมาแนะนำ4ปัญหายอดนิยมที่ลูกค้ามักไม่เข้าใจแต่เต็นท์รถเราอยากแนะนำท่านด้วยความหวังดีครับปัญหาแรกเลยที่พบเจอกันได้บ่อยอาการสีเพี้ยนครับสีเพี้ยนเกิดจากอะไรทำไมสีเพี้ยนหลายคนนะครับก็คงสังเกตว่าเวลาผมรีวิวรถหลายๆคันเนี่ยบางทีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ได้ใหญ่โตผมแนะนำเลยนะปล่อยผ่านเลยฮะไม่แนะนำให้ไปทำมันไม่ใช่ว่าเราไม่อยากทำให้หรือเราอยากจะประหยัดต้นทุนอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับแต่อยากให้ท่านผู้ชมเข้าใจว่าสีแต่ละรอบที่มีการผสมขึ้นมานะครับแม้ว่าจะเบอร์เดียวกันรหัสเดียวกันผสมโดยช่างคนเดียวกันแต่ผสมกันคนละรอบก็มีโอกาสสีเพี้ยนได้เสมอซึ่งต้องบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับความชื้นในแต่ละวันก็ดีสภาพดินฟ้าอากาศก็ดีอุณหภูมิในการผสมสีก็ดีเพราะฉะนั้นการผสมสีแต่ละรอบนั้นจึงเกิดอาการสีเพี้ยนได้แน่นอนครับจะเพี้ยนมากเพี้ยนน้อยแล้วแต่เลยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่เพี้ยนที่เห็นท่านเห็นว่าเพี้ยนน้อยนั่นคือจริงๆแล้วคือเพี้ยนนะครับแต่เพี้ยนน้อยเพราะฉะนั้นการผสมสีแต่ละรอบนั้นมันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดโอกาสสีเพี้ยนถ้าท่านไม่อยากให้สีเพี้ยนมีอย่างเดียวครับท่านต้องทำสีรอบคันซึ่งมันไม่มีใครทำอยู่แล้วสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุเพราะฉะนั้นในหลายๆคลิปผมก็เลยแนะนำว่าถ้ารอยไม่ใหญ่ไม่โตไม่เด่นไม่ชัดปล่อยตามธรรมชาติดีกว่านะครับบางคนครับลูกค้าไม่เข้าใจฮะเห็นรอยนี้มีรอยนั้นมีนะดูแล้วโอ้เป็นกังวลคิดมากบอกทำสีหน่อยได้ไหมมันทำได้แต่สุดท้ายแล้วมันจะมีปัญหาที่ใหญ่กว่าปัญหานั้นก็คือพอทำเสร็จแล้วก็มาบ่นอีกว่าเฮ้ยสีไม่ตรงสีมันเพี้ยนอย่างง้นอย่างนี้ผมถึงอธิบายไปแล้วว่าการผสมสีแต่ละรอบนั้นมันมีโอกาสเกิดสีเพี้ยนเพราะฉะนั้น ทำสีเท่าที่จำเป็นนะครับนี่คือคำแนะนำด้วยความหวังดีอะไรเล็กๆน้อยๆปล่อยผ่านดีกว่าหรือว่าขัดเอาก็พอและบางคนก็ไม่เข้าใจอีกว่าทำไมกันชนกับตัวถังสีมันถึงเพี้ยนแม้กระทั่งว่ารถป้ายแดงก็ตามนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นรถมือสองเพราะหลายคนไม่เข้าใจว่าวัสดุ แตกต่างกันนะครับในส่วนของตัวรถมันเป็นเหล็ก สีเบอร์เดียวกันพ่นก็เนื้อหนึ่งแต่ตัวกันชนมันเป็นพลาสติก ABS เพราะฉะนั้นสีออกมามันย่อมจะมีความเหลื่อมล้ำแม้ว่าจะเป็นสีชุดเดียวกันแต่วัสดุมันคนละอย่างกันเหล็กกับพลาสติกมันไม่เหมือนกันนะครับอย่างที่สองครับที่หลายคนไม่ค่อยเข้าใจก็คือปัญหาเรื่องกันชนห่างซึ่งเกิดพบได้บ่อยกับรถที่อายุรถหลายปีหรือว่าเคยถอดเก็บสีเคยถอดทำสีจะห่างมากห่างน้อยก็แล้วแต่เลยนะเพราะต้องอธิบายธรรมชาติอย่างนี้ว่ากันชนนั้นถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า bumper bumper ไม่ได้แปลว่ากันชนนะ bumper แปลว่าตัวที่เอาไว้ชนหรือตัวไว้กระแทกเลยเพราะฉะนั้นหลักการออกแบบของกันชนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะออกแบบให้มีน้ำหนักเบาและหลุดง่ายที่สุดเพื่อความปลอดภัยเวลาเกิดการชนหนักวัสดุที่เป็นกันชนจะไม่ได้ดันเข้าไปที่ตัวถังแล้วทำให้ตัวถังที่เป็นโครงสร้างหลักเกิดความเสียหายเพราะฉะนั้นกันชนรุ่นใหม่ๆที่ออกแบบชนปุ๊บต้องหลุดปั๊บชนปุ๊บหล่นพื้นเลยชนปุ๊บหลุดง่ายๆแตกง่ายๆแล้วเน้นเปลี่ยนเลยเพราะฉะนั้นหลักการออกแบบมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นรถที่กันชนห่างเกิดจากเคยถอดเก็บสีนะครับถอดเข้าถอดออกบ่อยๆก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าตัวหูหิ้วหรือรูขอบกันชนจะเกิดอาการบิ่นหรือไม่คมเพราะฉะนั้นก็จะเกาะไม่ค่อยอยู่เพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาถึงประเด็นแรกเช่นกันว่าทำไมเราถึงบอกว่าเก็บสีเท่าที่จำเป็นดีกว่าไม่ใช่รอยนิดรอยหน่อยสะเก็ดหินนิดหน่อยท่านก็เก็บเพราะว่ายิ่งเก็บมากยิ่งถอดมากถอดเข้าถอดออกบ่อยๆรูไม่คมรูบิ่นนะครับมันก็จะบิ่นไปเรื่อยเพราะฉะนั้นเวลาประกอบแต่ละทีก็จะห่างกันชนตกกันชนเพเยอบ้างไม่แนบสนิทบ้างอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติวิธีแก้อย่างเดียวเลยคือเปลี่ยนกันชนทั้งชิ้น ไม่มีใครเปลี่ยนหรอกครับสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการห่างนิดห่างหน่อยเพเยอนิดเพเยอหน่อย โปรดรู้ว่าเป็นธรรมชาติของเขาเป็นเรื่องของการออกแบบการดีไซน์และเขี้ยวของตัวกันชนมันบิ่นมันไม่คมเนาะเพราะอันนี้ก็เลยอยากให้เข้าใจถามว่าผมทำให้ท่านสนิทได้ไหมได้นะแต่หลักการทำมันไม่ถูกต้องหรอกมันก็จะมีช่างที่สามารถมุดเข้าไปเอาลวดผูกได้ มันอาจจะแนบอยู่ก็จริงนะแต่ข้อเสียของมันก็คือว่ามันเป็นวิธีการลัดหรือวิธีการที่ไม่ได้ถูกต้องโดยธรรมชาติถ้าถูกต้องจริงคือเปลี่ยนกันชนทั้งอันซึ่งไม่มีใครเปลี่ยนอยู่แล้วนะถามว่าผูกลวดได้ครับแต่ปัญหาที่จะเกิดหนักกว่านั้นก็คือในการทำสีครั้งต่อไปช่างสีคนต่อไปเขาไม่รู้หรอกว่าด้านในผูกลวดอยู่เขาก็จะดึงออกมาจนเขี้ยวขาดเลยทีนี้ไม่ใช่แค่บิ่นนะขาดเลยทีนี้พอมาประกอบอีกทีทีนี้ห่างกว่าเดิมแน่นอนเพราะฉะนั้นเรื่องของกันชนห่างเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ปัญหาที่3ปัญหาโลกแตกเช่นกันนะอันนี้ก็พบเจอได้บ่อยสะเก็ดหินที่กระจกนะครับสะเก็ดหินที่กระจกเนี่ยก็จะมี2แบบ นะครับกระจกแบบแรกก็คือแตกเป็นสะเก็ดหินนะแบบวิ่งทางไกลแล้วมีสะเก็ดหินลอยมาโป๊ะปะโป๊ะปะแบบนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยวิ่งไม่เป็นอันตรายขับได้ทั่วไปแต่อย่างที่สองก็อาจจะมีเริ่มวิ่งเป็นรอยเส้นอันนี้ก็ให้ดูนะครับถ้าเยอะก็แนะนำว่าอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนเพราะอาจจะบดบังสายตาท่านแต่ถ้าเป็นสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆที่ยังอยู่ในจุดที่ไม่สำคัญไม่ได้บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่อันนี้ถ้าปล่อยผ่านได้ก็แนะนำว่าปล่อยผ่านหรืออย่างมากก็ให้ช่างที่หยอดน้ำยาซ่อมแผลมาหยอดซะนะมันก็อาจจะไม่ได้หาย 100% เพียงแต่ว่าก็อาจจะเล็กลงแต่ถามว่าแนะนำให้เปลี่ยนไหมถ้าไม่ได้เยอะมากไม่ได้ใหญ่โตไม่ได้บดบังทัศนวิสัยมากมายไม่แนะนำให้เปลี่ยน มันไม่ใช่ว่าเราไม่อยากจะเปลี่ยนให้ท่านหรือว่าอยากจะประหยัดต้นทุนอะไรนะเพราะปัญหาที่จะตามมาถ้าเปลี่ยนกระจกนะครับนั่นก็คือว่าเมื่อมีการเดินซิลิโคนใหม่แล้วพอประกอบเสร็จแล้วส่วนใหญ่ช่างไม่มีโอกาสได้ทดสอบน้ำรั่วนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้ฝนตกวันนั้นก็ดีหรือว่าถึงจะเอาน้ำมาราดอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้ทดสอบได้ 100% เหมือนกับการวิ่งลุยฝนเพราะฉะนั้นกระจกเดิมๆจากโรงงานเนี่ยแน่นอนที่สุดและน้ำไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนแต่ถ้าจำเป็นต้องเปลี่ยนจริงๆก็ต้องเปลี่ยนเนาะแต่ว่าต้องทราบถึงข้อจำกัดว่ามีโอกาสที่น้ำอาจจะรั่วซึมได้ถ้าช่างเปลี่ยนกระจกนั้นทำไม่ละเอียดพอหรือว่าฝีมือไม่ถึงเพราะฉะนั้นเรื่องของกระจกเรื่องของสะเก็ดหินเปลี่ยนเมื่อจำเป็นเท่านั้นดีที่สุดนะครับและอย่างสุดท้ายฮะเรื่องล้อแม็กอันนี้ก็เป็นปัญหาโลกแตกในหลายๆคลิปท่านผู้ชมคงจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมล้อแม็กเป็นรอยไม่ทำให้ทำไมล้อแม็กเป็นรอยไม่ซ่อมให้มันไม่ใช่ว่าเราไม่อยากทำให้นะแต่เราแนะนำด้วยความหวังดีว่าการซ่อมล้อแม็กควรจะทำเท่าที่จำเป็นเช่นแผลมันใหญ่มันน่าเกลียดมันเด่นมันชัดอันนี้ทำได้เพราะอย่าลืมว่าการจะซ่อมล้อแม็กนั้นส่วนใหญ่ก็ช่างจะใช้วิธีปาดหน้าเงาเข้าลงกลึงนะไปเข้าเครื่องกลึงมันก็จะปาดตัวหน้าเงาเนี่ยออกไปเลยเพื่อให้ตัวด้านหน้าเนี่ยมัน ออกไปแล้วมันก็จะลึกลงไปจนเสมอกับแผลเนาะทำออกมามันอาจจะสวยก็จริงนะครับแต่ว่าปัญหาที่จะตามมาก็คือขอบตามขอบล้อแม็กเนี่ยมันจะบางลงเพราะฉะนั้นปัญหามันจะเกิดในระยะยาวก็คือว่าถ้าท่านวิ่งไปในพื้นที่ที่มีการสะเทือนมากๆนะไปตกหลุมหรือว่าไปในพื้นที่ที่ล้อมีการใช้งานหนักเนี่ยจะเกิดอาการที่เรียกว่า ลมยางรั่วซึมจากขอบได้เพราะฉะนั้นยิ่งปาดหลายรอบนะครับตัวขอบในเนื้อก็จะบางลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสที่จะขับไปลมยางอ่อนลมยางแบนนะจอดอยู่ลมยางแบนเนื่องจากว่าลมนี่อาจจะออกตามขอบได้เพราะฉะนั้นล้อแม็กก็เลยอยากให้ทำเท่าที่จำเป็นนะถ้ามันใหญ่มันแผลมันโอ้มันน่าเกลียดจริงๆอันนี้เราทำให้แต่ถ้ามันเล็กน้อยอะไรแบบนี้ปล่อยตามธรรมชาติดีกว่านะเพราะว่าเนื้อแม็กเดิมๆโรงงานหนาๆอันนี้ดีที่สุดและป้องกันลมรั่วลมซึมออกตามขอบได้นะครับและนั่นก็เป็น4ปัญหาหลักๆยอดนิยมนะครับที่พบเจอได้บ่อยกับความไม่เข้าใจของคุณลูกค้าแต่เราอยากแนะนำให้ท่านด้วยความหวังดีเพื่อท่านจะได้เลือกรถที่คุณภาพดีที่สุดจากเรานะครับ 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที มีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องคนรู้จักอยากซื้ออยากขายแนะนำกันมาได้เลย เดี๋ยวมีค่าแนะนำให้ 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับ เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ส่งรูปรถมาตีราคากันได้เลย ID Line แอดมาเลยด้านล่าง ID Line @19sp คัมภีร์รถมือสองภาคสนามในวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆนะครับ และขอลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.